เป็นครุภัณฑ์ที่ทุกหน่วยงานอย่าถามว่าทำไมสรนถึงซื้อทุกหน่วยงานมีการซื้อหมดไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการต่างประเทศขอให้ท่านได้เปิดใจว่าตรงนี้มันเป็นไม่ใช่เฉพาะสรนที่เหมือนกับทำงานที่การเมืองแล้ว นายกมาซื้อแจกท่านนายกท่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ ดำเนินงานของหน่วยงานของรัฐเลยนะคะ
กรณีโทรศัพท์
กรณีการจัดซื้อจัดจ้างโทรศัพท์เคลื่อนที่ของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะที่เป็นประเด็นข่าวอยู่ในขณะนี้ก็ขอในฐานะข้าราชการคนหนึ่งของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็ขอชี้แจงในประเด็นนี้เพื่อให้สาธารณชนได้เข้าใจอย่างถูกต้องในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยถือว่าเป็นครุภัณฑ์เหมือนกับเราซื้อคอมพิวเตอร์ซึ่งมันจะมีอายุการใช้งานของมัน ในช่วงระยะเวลาหนึ่งซึ่งโทรศัพท์รุ่นiPhone 7 ที่เขาใช้มาเนี่ยใช้มาเกิน4ปีจนถึง6ปีแล้วแล้วส่วนใหญ่คนที่ใช้ก็คือข้าราชการระดับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานสำหรับการประสานงานการส่งข่าวซึ่งสื่อมวลชนเองก็คงได้รับข่าวจากมือถือของเจ้าหน้าที่อยู่บ่อยๆอันนี้เราใช้เป็นส่วนใหญ่จำนวน111เครื่องที่ซื้อไปเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็น ส่วนใหญ่80กว่าเครื่องเนี่ยเราไป จำหน่ายให้กับ ไม่เรียกว่าจำหน่ายเราไปให้กับเจ้าหน้าที่ในระดับปฏิบัติการที่เขาใช้งานกันอยู่ซึ่งทุกคนก็ใช้งานในการไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ประสานงานวิป รัฐบาลเนี่ยทุกวันน่ะต้องใช้โทรศัพท์โทรประสานงานสส จำนวนมากทุกคนใช้งานอย่างคุ้มค่าโทรศัพท์ที่ใช้มาเอามาดูกันเนี่ยจะเห็นว่ามีสภาพที่ค่อนข้างที่จะชำรุดเพราะฉะนั้นอยากให้เข้าใจว่ามันเป็นครุภัณฑ์ที่สำนักงานหรือหน่วยงานต่างๆในแต่ละปีที่มีการตั้งงบประมาณจัดซื้อจัดจ้างเอาไว้เนี่ยเพื่อขอกับสภาเนี่ยก็จะมีหมวดครุภัณฑ์ซึ่งโทรศัพท์มือถือก็อยู่ในหมวดครุภัณฑ์เช่นเดียวกับ คอมพิวเตอร์ที่ทุกคนมีความจำเป็นต้องใช้ยิ่งเฉพาะในโลกของดิจิทัลเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นสิ่งจำเป็นใน111เครื่องเนี่ย80กว่าเครื่องเนี่ยเราให้กับเจ้าหน้าที่เพียง23เครื่องประมาณ23เครื่องที่เราให้กับ ผู้ใหญ่ที่ท่านก็ต้องดูแลท่านที่ท่านเข้ามาทำงานซึ่งพอดีในสรนเนี่ยเรามีข้าราชการการเมืองจำนวนมาก20ประมาณ10กว่าเครื่อง10เครื่องมากกว่า10เครื่องนะคะที่เราให้กับข้าราชการการเมืองไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ท่านนายกรัฐมนตรีจนมาถึงคณะโฆษกซึ่งหลายท่านก็ไม่ได้รับก็อย่างเช่นท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ไม่รับท่านก็ บอกว่าให้กับราชการเอาไปใช้ประโยชน์ ซึ่งเราก็ได้ส่วนนี้เอาไปใช้กับข้าราชการที่ ไม่พอจำหน่ายหรือว่า เครื่องเสียต้องเอาไปซ่อมเราก็นำเครื่องเหล่านี้ มาให้กับเขาที่ได้ใช้กันเพราะฉะนั้นอยากขอให้ประชาชนอย่าได้วิตกกังวลในเรื่องว่าเอางบประมาณของรัฐไปใช้ ซื้อ iPhone แจกจ่ายเจ้าหน้าที่ซึ่งจริงๆแล้วมันจะเป็น iPhone หรือจะเป็น Samsung หรือจะเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยเราพิจารณาอย่างรอบคอบในการใช้งานเรามีการให้ข้าราชการคนใช้งานจริงๆเนี่ยเป็นคนลงคะแนนเลือกว่าเขาอยากได้รุ่นไหน อยากได้ยี่ห้อไหนแล้วก็รุ่นเนี่ยถามว่าทำไมต้องเป็น iPhone 12 เพราะว่า ทำไมตอนนี้ต้องรู้ว่าที่เราใช้กันอยู่ก็เป็น iPhone 12 แต่กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยมันใช้เวลาหลายเดือน ตั้งแต่ 3-4 เดือนขึ้นไปเราใช้เวลามานานแล้วในการที่จะตั้งแต่ เลือกว่าจะใช้ยี่ห้อไหนแล้วก็จัดหาประกาศ e-bidding ประกาศ TOR ประกาศทุกอย่างจนได้มาจนถึงพอดีอาจจะเป็น มาออกในช่วงที่มีสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องปัญหา ปากท้องของพี่น้องประชาชนแต่ขอให้ทุกคนมั่นใจว่าโทรศัพท์ที่เราใช้เนี่ยก็เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในการที่จะให้เขาได้รับทราบในการที่จะให้ข้าราชการทำงานได้อย่างราบรื่นก็เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในที่สุดนะคะ
แต่เรื่องของราคานี่ก็ถือเป็นราคาปกติ
ราคาเนี่ยเราก็มีเปิดให้เขามาบิดกันตามขั้นตอนและมีการประกาศให้เข้ามาในสเปคอย่างนี้อย่างนี้แล้วคนที่ได้เนี่ยเขาก็เป็นไปตามสเปคทุกอย่างแล้วก็ต่ำกว่าราคากลางที่เขาประเมินกันไว้อะค่ะ เป็นครุภัณฑ์ที่ทุกหน่วยงานอย่าถามว่าทำไมสรน.ถึงซื้อทุกหน่วยงานมีการซื้อหมดไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการต่างประเทศขอให้ท่านได้เปิดใจว่าตรงนี้มันเป็นไม่ใช่เฉพาะสรน.ที่เหมือนกับทำงานที่การเมืองแล้ว นายกมาซื้อแจกท่านนายกท่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ ดำเนินงานของหน่วยงานของรัฐเลยนะคะ